ฮัลโหลครับพี่ชาย
ฮัลโหลพี่แป๊บนึงพี่สาวผมเป็น
หนวด
เองว่าไงน้องว่าไง
พี่ชายขอซ้อมด้วยได้ไหมอะพี่
อุ๊ยพอดีเลยน้องพี่ต้องการเองเหมือนกัน
อ๋อคูดอะไรพี่ชาย
เจ็ด
เฮ้ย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 
แตกหนึ่ง
เพื่อนหน่อยพี่ พี่นี้เลยพี่อันนี้เลยพี่เล่นเลย
แตก
พี่เล่นกัน
ตาย
กลับมากลับไปกลับไปฟังเพื่อน
กูตาย แตกอ่ะสวยพี่สวย
ย้าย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 
เฮ้ยหลบน้องชาย บารมีไม่ถึงอ่ะ ตาย
ดูกันอยู่อ่ะ หนูอัดโอเวอร์
แตก
ไว้นะใครเอาไม้ตีหัวเพื่อนไม่ชุบอ่ะ
แตก กูไม่ชุบแล้วเพื่อนอ่ะ กูขอแบบว่า โซโล่เลยแล้วกัน น้องชายกูมาน้องชายกูไปไหน น้องชายกู อย่าไปพูดอะไรคนที่แม่งไม่รู้จักมาก สถานที่ที่เดิม มันไม่ตายอ่ะ เฮ้ย ฮัลโหล ตักสวยพี่สวยชาบู
ไอ้ดูโชล่าเพื่อนกู
แชทกูเวลาดูตายหนึ่งอ่ะสวยพี่สวย อ๋อโอเคปาก
ไปหน้าหลังไปสองคนพอสองคนพอหน้าหลังไป
ไหวไหมล่ะ ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม
ถ้าเขาเหลือน้อยไม่ต้องจับไม้แล้ว
ไหวไหมสาวสาวไหวไหมสาวไหวปะสาวไหวปะ สาวไหวไหมสาวไหวไหม ไหวไหมสาวสาวไหวไหม ไหวไหมสาว สาวไหวไหมเนี่ย สาวไหวไหมสาวไหวไหม
ทำไมไม่เปลี่ยนมีดมาเล่นกับเพื่อน
เออเอ้ยกูตายได้ไงบูทล่างกูตายเฉยเลยรั่วจัด โดนบูทล่างตายหลุดเลย
พี่กันหน่อย
ปากตาย โอ้ยจะจับ จ้า งงดิงงดิงงดิ ไม่งงหรอกใครๆก็ทำเป็น พ่อมึงตายแม่มึงตาย ตายนี่โดนทิ่มดิ คิดถึงสมัยก่อนวะ สมัยที่ตระกูลเรายังซ้อมกันอย่างนี้ แต่ตอนนี้ตระกูลเราได้เติบโตแยกย้ายกันไปเรียบร้อยละ แต่ก่อนผมก็ซ้อมเงี้ยแหละพาน้องๆซ้อมทุกวันเงี้ยแหละแต่ก่อน สล็อต10 20 คน แต่น้องๆมันไปอยู่แก๊งกันก็เติบโตแยกย้ายกันไป
ติดศพไว้ติดศพไว้เราไม่ได้ติดศพเลย